ก็ พามาชมกัน นะคะ ที่ร้านเราก็จะมีเครื่อง มีทั้ง home use เครื่องหัวเดียว เครื่องบดนะคะทุกคน เครื่องตัวเล็กก็มีนะคะ มีอะไร แล้วก็จะมีเครื่องสองหัว สำหรับเปิดคาเฟ่นะคะ อะไหล่ต่างๆนะคะ เรามีเยอะมากทุกคน อะไหล่ของเรา บาสเกตก็มีนะคะทุกคน ด้ามชง เครื่องบดเรามีหลายรุ่นมากเลยนะคะ อ๋อ เรามีกาแฟสดในร้านด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูที่เมล็ดกาแฟนะทุกคน เมล็ดกาแฟ ไซรัป เครื่องแฟ้ม แล้วก็ อุปกรณ์เปิดร้านกาแฟนะคะ มาร้านเรานะคะ ครบจบเปิดร้านได้เลยทุกคน